สวัสดีจ้า วันนี้เป็นคนในหลืมในดงค่ะ วันนี้เธอมาทำงานในดงค่ะ ดงกล้วย ดงกล้วยและดงหญ้าป่าหญ้าเยอะแยะมากมาย เศร้าเมียพ่อพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะคะ กลางแจ้งนะคะ บ่ได้เป็นสาวออฟฟิศในโฮมในห้องแอร์ ก็ฮ้อนเหี่ยแตกเหี่ยแตนเปียกไว้แล้วล่ะจ้า เธอเปียกเบิดแล้ว ว่างจะให้หมักขี้โอน ภาษาอีสานวันนี้ขอนำเสนอหญ้าชนิดหนึ่ง มีชื่อว่าหมักขี้โอน ว่าสิเป็นหมักหน่อยๆจังซี้จ้า นี่นี่เธอถิ่มลง เต็มกางเกงของเธอไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ เมล็ด เก็บออกก่อน ห่อนลาย วันนี้มาทำทางเข้าออฟฟิศใหม่นะคะ ก็เลยมาบุกป่าหญ้าป่ากล้วย บังเอิญบังเอิญว่าคุณนะ เต็มอยู่ค่ะ บังเอิญว่า ต้นบักขี้โอนกันหลายโพดนะคะ ขอนแก่นเอิ้นบักขอนแก่นเอิ้นบักขี้โอน ทางอื่นเอิ้นอิหยังก็บ่รู้จักค่ะ แล้วติดแล้วก่อเสือดีคือหยังนี่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะจ้า แล้วก่อเสือดีคือหยังนี่ กล่องเธอก็จะไม่เป็นบูบวาบให้มันย้อนแสงกันเลยบุจ้า มันน่าบ่ถึกแสงมันเป็นบูบวาบ แสงบูบวาบในป่า ยับเข้าอีกก่อน เออ เออ เจ้าเมียก็ไม่ได้เจ้าเมียซื่อๆเก็บมาขี้โอนพร้อมจ้า เก็บมาขี้โอนด้วย นั่งด้วย เซาเมื่อยด้วย เนื่องจากว่าปีนี้ ปีนี้ต้องเฮ็ดทางเข้าออฟฟิศนะคะ เพราะว่า ปีนี้เราจะไม่ใช้จอบขุดแปลงนะคะ เราจะเตรียมดินด้วยการเอารถไถใหญ่นะคะ รถไถส้ม มาไถเลยนะคะ เธอก็จะต้องมาทำทางเขา เพราะมันรก หากเพิ่นว่าเขามาให้ เธอก็จะบ่ได้ไถจั่งซี้นะจ๊ะ เธอก็เลยต้อง มาถางมาแปลงหนทงหนทาง ให้พี่รถไถได้เข้ามาง่ายๆ ให้พี่รถไถนาได้เข้ามาง่ายๆ มาไถออฟฟิศให้เธอ ปีนี้เหมือน ปีนี้เหมือนเมกะโปรเจกต์เลยค่ะ บ่กลนะคะ ไถค่ะปีนี้ เหมือนแก่แล้วค่ะ เฮ็ดหยังก็เมื่อย แต่กี้ขุดแปลงเนาะ ก็ถือว่าหลายอยู่สำหรับเธอยี่สิบกว่าแปลงจั่งซี้ มัน มันก็ยาวด้วย เธอก็ยังถือว่าไหว แต่ว่าตกปีนี้มาเริ่มรู้สึกว่าบ่ไหวค่ะ <laughs> ต้องเปลี่ยนต้องแปลงนะคะ ต้องเปลี่ยนแปลง ใช้เครื่อง ต้องเปลี่ยนแปลงใส่เครื่องจักรใส่เครื่องทุ่นแรงซอย หน้าก็จะเป็นมืดให้ <laughs> ทำไมน้ำมืดจังเลยอะคะ กลับกล้องดีกว่าพี่น้องเจ้าค่ะ เธอรู้สึกว่าเธอหน้ามืด โทษเด้อค่ะแม่ตานีเป็นตากล้องซอยเธอแน่นอน มีอย่างมาแล้ว อืม หญ้าก็เสียทันแล้วอยู่มื้อนี้ หกว่าซั่นค่ะ พักเบรกครึ่งแรกก่อนมันเมื่อย พักเบรกครึ่งแรกแล้วก็หาแนวโม้แนวฝอยไปเรื่อยค่ะ อยู่นำบ้านอยู่นำนาเราเนาะค่ะ ได้อยู่บ้านก็ดี แต่ว่าเราก็ มันก็มีงาน มีให้แนวให้เราเลือกบ่ค่อยหลายนะคะ อยู่บ้านก็มีส่ำนี้ล่ะจ้า คันบ่เฮ็ดเกษตรก็ค้าขาย บ่ค้าขายก็รับจ้างทั่วไปนะคะ อาจสิเข้าไปในตัวอำเภอไปเข้าในเมืองแหน่จั่งซี้จ้า มีห้างมีร้านขายของเราก็เป็นลูกน้องเพิ่น แต่สำหรับตัวเธอเธอก็บ่อยากเป็นลูกน้องผู้ใด เธอก็เลยต้องมาทำไร่ทำนา เป็นสาวเกษตรกร เธอก็เลยต้องมาเป็นสาวเกษตรกร อยู่นำไร่อยู่นำนา บาง อ้าย แม่ตานีอย่าปลิวค่ะ ท่านผู้ดู ท่านผู้ดู ท่านผู้ชมเริ่มเวียนหัวแหน่แล้วค่ะ สิได้ปิดไลฟ์แล้วเด้ สิได้ปิดวิดีโอแล้วเด้ค่ะ เพราะแม่ตานีเริ่มวินแล้ว ไปแล้วค่ะ แม่ตานีเริ่มเมื่อยแล้ว เลาติ่งดูแล้ว ท่านผู้ดู ท่านผู้ชมสิเวียนหัว